สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มีกิจกรรมดีๆจาก RoV มากันอีกแล้วนะคะ จะเปิดให้เล่น skin ฟรีแล้วก็ฮีโร่ฟรีทุกตัวเลยนะคะ ซึ่ง skin ที่เขาเปิดให้เล่นเนี่ย ก็จะมีระดับเบิ่มๆนะคะ มีเป็น skin ระดับ mythical นะคะ ทั้งหมด เจ็ด skin แล้วก็ฮีโร่นะคะ สามารถเล่นฟรีได้ทุกตัวนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนคือชอบมากนะคะ กิจกรรมดีๆจาก RoV นะคะ ซึ่ง skin ที่เปิดให้เล่นฟรีทั้ง เจ็ด skin ก็จะมีตามรูปนี้เลยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ทุกคนเน้นย้ำอีกทีนะคะว่า สี่ถึงเจ็ด เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเจาะลึกนะคะสำหรับ skin mythical ที่ทาง RoV เขาเปิดให้เล่นนะคะ วันนี้เราเข้าไปลง rank หรือว่าเล่นเกมอะไรเห็นคนใช้ skin เยอะมากนะคะ เราก็คือหนึ่งในนั้นนะคะก็คือ skin mythical เจ็ด skin ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ มีเทล มีบัตเตอร์ฟลาย มีนาคอส มีคลิกซี่ ไอริปาวาน ยีน่านะคะ เราก็ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็น skin น้องอาญาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน คือเราชอบมากนะ เหมาะสำหรับเรามากนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้เติม skin mythical ไว้นะคะ หรือใครอยากเล่นนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆจาก RoV แบบนี้นะ นานๆก็เปิดให้เล่นฟรีนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเล่น RoV กันเยอะๆนะคะ วันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด นี้นะ มีของแจกฟรีเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ skin เปิดให้เล่นด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาญาที่เราเล่นเนี่ยเป็นยังไง คือบอกเลยนะว่า Mythical เนี่ยเอฟเฟกต์สวยทุกตัวมากๆนะคะ ทุกคน ใครที่ไม่ซีเรียสหรือว่าอยากลองเล่นฮีโร่ไหนฝึกเล่นฮีโร่ไหนก็เอาไปเล่นกันได้นะคะ เล่นโหมด ห้าห้า จัดอันดับโหมดไหนก็ได้หมดเลยนะคะ ทุกคน พอเราจะใช้ skin นะคะ มันจะขึ้นว่าสามารถใช้ skin ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เอาไป ลง rank มาน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะคะ คือแบบเป็นอะไรที่ดีมาก อยากให้ RoV นะคะ เปิดให้เล่น skin Dimension บ้าง จะมีไหมนะ เอ้ย รอลุ้นนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวกิจกรรมก็น่าจะมาเรื่อยๆนะคะสำหรับแจก skin ฟรงจิคิด skin ฟรีอะไรประมาณนี้เนาะก็ดู skill การเล่นอาญาโหดๆของเราไปละกันนะคะนี่ คือปากกดแล้วแหละเพราะว่าเรากดเอา X Q มานะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ อยากให้ท่านผู้ชมเข้าเกมกันเยอะๆนะคะ วันที่ สี่ถึงเจ็ด นี้นะคะ อย่าลืมนะทุกคนกิจกรรม RoV เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆจาก RoV แล้วก็ข่าวสาร RoV อะไรใหม่ๆเนาะซึ่งเดี๋ยวกิจกรรมจะมาเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ